อะไรเนี่ย ตัวอะไรอะ แมวเหรอ แล้วแล้วทำไมผม ผมตัวเล็กอะ คืออะไรอะ ลัดวิกจำไว้นะว่านายจะต้องกินยาเพิ่มความสูงอย่างน้อยแปดเม็ดต่อวัน ทำไมอย่างนั้นน่ะนายจะตัวเล็กแล้วคูดเนี่ยก็จะกินนายเข้าใจไหม ฉันล้อเล่นน่ะ ใช่เหรอแล้วทำไมตัวเราแค่นี้ล่ะคูดด้านนายเหรอ ฉันจะต้องไปเอายาก่อนที่คูดมันจะกินฉัน ดูแล้วมัน เฮ้ยอย่ามองฉันแบบนั้นสิฉันเลี้ยงแกมานะคูด โอ้โหยังมองอยู่เลย มีเขียนอะไรอีกแล้วเนี่ยกดชิปเพื่อที่จะวิ่งอย่าตกลงไปนะ ถ้าตกลงไปคูดจะกินเราเหรอ มันจะทำเราได้ลงคอจริงๆเหรอ เม็ดที่สองนี่ฉันสูงขึ้นบ้างหรือยังเนี่ยยังเลย อย่ามองฉันแบบนั้นสิคูด อย่าเฮ้ยเอ้ย เกือบแล้วโอ้โหถ้าตกนี่คือ คูดจะกินฉันใช่ไหม มันจะกินเลยหรือเปล่าหรือมันจะค่อยๆย่องมากิน เอ๊ะอันนี้คือเกมอะไร Super Auto Pets อย่าบอกนะว่าแอบโปรโมทเกมในนี้อ่ะ โอ้โหปิดเกมก็ไม่ได้ด้วย <laughs> คือฉันติดเกมนี้เหรอฉันก็เลยปิดไม่ได้ อย่าบอกนะว่าเราเองก็เป็นสตรีมเมอร์เหมือนกันอะ และอันนี้คืออะไร เอาเอาเอาเออเออเออผมต้อง ผมต้องไปกับมันด้วยไม่ใช่เหรอ <laughs> แล้วฉันจะทำยังไง ยาเม็ดนั้นฉันจะกินยังไง มีทางอื่นให้ไปไหมเนี่ย เดินกลับไปจะเป็นยังไงบ้างมีทางอื่นให้ไปไหมโดดโดดไม่มี ฉันต้องคงจะต้องไปทางเดิมจริงๆแล้วสินะ คูดมันก็รอกินเราอยู่ด้วย อุ้ย มันยังมองเราอยู่เลยเอาละตั้งท่าหนึ่งสองสามเฮ้ยจะไปตึ๊บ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 โอ้เรียบร้อย คูด อย่าทำแบบนี้กับเราสิเพื่อน อ๋อ ยังไม่อิ่มอีกเหรอ ไม่เป็นไร ไปต่อ เม็ดที่หนึ่ง เฮ้ยเม็ดที่สองมา ต้องโดดอย่าพลาดนะอึ๊ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บ เอาละรอบนี้เม็ดที่สามชิวๆคูดรอบนี้นายไม่ได้กินฉันแน่ เดี๋ยวเราค่อยๆกระโดดขึ้นไปบนบนอันนี้ก่อนมันเรียกว่าอะไรวะเครื่องบินกระดาษแล้วฉันก็จะ ถึงแม้ยาจะไม่อร่อยแต่ฉันก็จะกิน ฉันสาบานเลยนะว่ามันก็แค่ของสะสมอะ ทำไมทำไมต้องสาบานด้วย อืม เม็ดที่ห้าชิวๆคูด นายจะมองฉันแบบนั้นไม่ได้นะฉันเป็นเจ้านายแกนะฉันเลี้ยงแกทุกวันเลย ฉันแปรงขนให้แกด้วย ยังอีกยังมองอีก แล้วนี่คือหน้าตาของแกตอนที่แกไม่หิวมันก็ดูน่ารักดีนี่นา คูด ทำไมนายเปลี่ยนไปล่ะ นายยิ้มอะไรขนาดนั้นฉันไม่อยากเห็นฟันแก หยุด เอาละ เม็ดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเม็ดที่หกแล้วฉันต้องกระโดดไปบนหัวแกจริงๆเหรอแกจะงำฉันไม่ได้ย้ายจุ๊บเฮ้ยอุ้ยมันจะมองเราอยู่ดิเออเออเออ ทำไมฉันมันดื้อแบบนี้ ไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันเลยเลยเลยจึ๊บ อีกอันนึงอีกอันนึงแบบเร็วๆอึ๊บ คุดฉันไม่สนแล้วว่าแกจะมองฉันอยู่อะแต่ตอนนี้ฉันจะเอาให้เกลี้ยงยาเม็ดไหนไม่สำคัญกระโดดขึ้นไปจึ๊บ ไป ลุย อย่าลืมกินยาเม็ดนี้นะ ต่อไปอุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบหล่นเกือบหล่นเอ้ยเอ้ยเสียวเสียว แกไม่ได้กินฉันแน่คูดรอบเนี้ย ฉันบอกเลย เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บ เฮ้ย ฉันอยากได้แมวของฉันตัวเดิมกลับมาแกทำได้ไหมเอ้ยชุบ เอาละเม็ดที่เจ็ดเหลืออีกเม็ดเดียว อยู่ไหนฉันต้องไปไหนโอ้ แล้วนายมองแบบนั้นเพื่ออะไรอะคูด นายไม่รักฉันแล้วเหรอ นายหิวขนาดนั้นอย่าบอกนะว่าแกโกรธที่ฉันไม่ได้ให้ข้าวแกนะ ไอ้โกรธ เอ้ยจุ๊บเอ้ยเสียวเว้ย ไอ้ไอ้แก้วนี้มันก็ แล้วฉันจะไปยังไงเนี่ยอีกเม็ดหนึ่งมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เอิมเอ้ย ตรงไหนวะ เอายังไงดี คือฉันจำเป็นอ้า เกาะไว้เกาะไว้อื้อ ฉันสัญญาว่ารอบนี้แกจะไม่ได้กินฉันอย่างแน่นอนฉันจะต้องหาเม็ดที่แปดให้เจอ เม็ดแรกมา ยาอะไรทำให้เราตัวสูงขึ้นมันสูงขนาดนั้นเลยเหรอ อยากรู้จังเลยว่าตัวฉันเนี่ยมันจะเล็กแค่ไหนกันเชียว เม็ดที่สอง มองฉันไปเถอะครูดแต่ฉันโตขึ้นมาไหลนะฉันจะขย่ำแก ฉันจะสวบแกให้ ข้างหลังมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยมียาด้วยเอามาเลยเม็ดที่สี่ ต่อไปต่อไปฉันจะต้องขี่ยานลำนี้ไป ลุย เย้ ถึงแล้วฮึบ มา กินเข้าไปกินเข้าไป มาโดดเฮ้ยเฮ้ย ชิบ มาแล้วอีกแค่อีกแค่กี่เม็ด หกเม็ดอีกสองเม็ดเอ๊ะ ทำไมยังเจ็ดเม็ดอีกอะฉันลืมเม็ดไหนไป แกแอบกินไปหรือเปล่าอีคูด ไม่ใช่นะไอ้จึ๊บ ไหนวะคุณลืมเม็ดไหนวะ เฮ้ยจึ๊บ โอ้โห ลืมเก็บบันไลแล้วกระโดดขึ้นไปเอายังไงดีวะกระโดดเก็บเลยแล้วกันเอ้ย <laughs> และแล้วฉันก็กลับมาสู่อีกครั้งหนึ่งเสียใจด้วยนะอีแมวบ้า